อู้หูนมใหญ่นมใหญ่นมใหญ่ โอ้เย่จังเลยเออ ทำภาพช้านม บืดบิวบิวฟิวฟีชิพาแล้วโครม โอ้ย เฮ้ยเอาละมาหนึ่งสองสามเฮ้ยเยอะ เฮ้ย free running โอ้ยเต็มเลยอ่ะโดดดีๆก็ไม่เป็นไอ้ควายเอ้ยเฮ้ยบืดบืด ไอ้เหี้ย มึงเล่นเหี้ยอะไรมึงอะ วิ่งไปจะต้องออกไปแตะขอบฟ้า เออไม่เออเออลื่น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 เออ โอ้แย่จังกูคือคอนเนอร์เคนเวย์ assassin แถวๆเนี้ยแหละ วันนี้กูจะมาโชว์เทพให้ดู มาดูกัน นี่กูพากอยู่ปะวะ อ่ะกระโดดลงไปเออโอ้ยอู้ตูดกู no บืนไอ้มันแตก เออเล่นเฮียอะไรมึงนะเฮ้ยเป็นไรมากเปล่าเออมามาร้องเพลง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 เพราะจังเลยแปะ เฮ้ยชอ เฮ้ยชอ
Run, Joe, run!
มาดูอะไรนี่ทุกคนว้ายโดนลาก ช่วยกูด้วย มาดู เฮ้ย ไอ้เหี้ยดู เฮ้ยมาไอ้มดแดงไอ้มดแดงบืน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 เอ้ย จอม แหกเฮ้ยโยแหก เล่นเหี้ยอะไร บืนบืนบืน วับ Need for Speed เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหี้ย fuck ไอ้ซ่า
Ty kravo.